เชิญนะ ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Champion League ครับวันนี้บิ๊กแมตช์เลยนะฮะ เนกาทีฟแอมบันดังสตาร์นะมาในเสื้อสีเหลืองนะส่วนแพรจีมาในเสื้อสีขาวนะครับนัดที่แล้วนี่ เสมอกันมา เสมอมาสามประตูต่อสามนะครับ สุดมันเลยนะแล้วเป็นแพ้ท่าจีนที่ เป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดทั้งเกมเลยนะบันดังนะ บันดังนี่สู้แล้วนะประตูเจ็บครับนะฮะ อ่าแล้วการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นครับทางด้าน เนกาทีฟบันดังสตาร์จะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นนะฮะทางด้านแพท่าจีนนะแพท่าจีนฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นนะครับ อ่าแล้วการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มันแน่นอนนะคู่นี้นะครับทั้งสองทีมต่างก็เป็นตัวเต็งด้วยกันทั้งคู่
อ่าจะเป็นทางด้านแพทจีนได้เคลียร์ก่อนแล้วบุกจากซ้ายไปขวา อ่ามีเซโชตะมา อ่าเกมเริ่มเลย เปิดมาเสียบอลเจลองยิงไกลวันนี้ประตูล้มตัวปัดไว้แล้วออกหลังไปโอ้โห แม่เปิดฉากมาเป็นด้านเนกาทีฟบันดังสตาร์เป็นฝ่ายได้บุกก่อนนะ หมายโทตะ หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าลองส่องไกลวันนี้ก็ไม่ แม่เสมอที่สามต่อสามนะ เหมือนเริ่มที่ศูนย์ต่อศูนย์ใหม่เลยนะนัดสองนะ มาเจ เจ เปิดมาหมายเลขสองเคลียร์ไปเจ ชาวันนี้จ่ายไป แบบนี้ได้เจ้าเชียร์มายืนเป็น กองกลางนะ มิดฟิลด์ของทีมนะแล้ววันนี้เจ ยิงแล้วยิงโอ้โหติดมือตัวเองนะเจ้าไม้ อ๋อไม่ใช่นะใครวะ วันนั้นก็ใส่เกงสีเนี่ย เอาไทยท่าจี บอลที่มันนี่ เชี่ยว วันนี้ กองกลางด้าน ในกระถิ่นมีมิยาบิมาหมาเจ้ามา กางเกงเลอะมาเลย แหมเปิดฉากมาเป็นคุณทนนะคองบอลได้เยอะกว่าฮะ แต่วันนี้เสียบอลแพ้ท่าจีนหมายเลขแปดคืนมาทางด้านซ้าย แหมแบบที่แล้วนี่ก็ท่อนกันท่านนะ ตัวมาน้อยแล้วก็ ประตูก็เจ็บนะเชี่ยวเสียบอลไป อันนี้เป็นเจ้าพาร์ทมาอยู่เซนเตอร์ แล้วโดนสไลด์จากด้านหลังได้ฟาวล์จังหวะนี้ จะโรนสไลด์จากด้านหลังได้ฟาวล์ หักออกแล้วแต่มาไม่ได้ยิงโอ้โห ยังช่วยกันไว้ได้นะทางด้านแพทจีนะ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ เชี่ยว มาที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเปลี่ยนทางด้านซ้ายเจ้า ทอมลองยิงจังหวะนี้ก็ไม่ดีนะวันนี้ เจ้าทอมมาแล้วบอลเล่นแบ็กซ้าย นะครับเอาจังหวะนี้รถรถเดือพัดรถเดือพัด จังหวะนี้ดวลกันโอ้โหแล้วเจ้าพัดถึงก็เตะเลยนะ แหม ในฝ่านั่นแพ้จีนเร็วๆ เปิดมาโชตะไม่ถึง ผู้ทุ่มมาของด้าน ถึงก็ทีนะอยู่ที่กองกลางก็ไม่ยบิ ถามชื่อก็ไม่บอกกันนะผมไม่รู้จะพากอะไรนะ เชี่ยว พัด พัดเชี่ยว เชี่ยวเชี่ยว ทำที่กัน สารมันเลยก็ หาบอลทางด้าน แผ่ราจีนเปิดมา ถูกมาแพ้ท่าจีน ได้ละ บอลที่โชตะ โชตะเปิดมาแม่เจ เจล็อกเข้าซ้าย เจแม่เล่นหน้าประตูเล่นยากแล้วได้ฟาวล์ในวันนี้ เจด้านขวาทางด้านเนกาทีฟ หาจังหวะนี้หมายเลขสอง เจ เปิดเข้ามาตรงกลางหมุนมาสวยและเข้าขวายิง ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะตอนนี้ โชตะ โชตะอ๋อ หมายเลขห้าเจ้ารถ รถจังหวะนี้โดนเบียดที่หนึ่ง หมายเลขเก้าที่โชตะโชตะโชตะเราเข้าซ้ายโดนเจ้าทองสกัดไม่ได้ โอ้ยจังหวะนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ เขาเตะตัวของด้านเนกาทีฟ ผลผู้มาของด้านเนกาทีฟแบบประดับตา เชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งเทคนิคล้วนๆนะ ต้องคอยดูดีๆนะแต่ละจังหวะนะอ่า บอลทันกันรู้กันนะ เชี่ยว เดี๋ยววันที่พาราบอลมาด้านเนกาทีฟมาเหลือสิบนาทีให้ถึงเวลาแรกทัช ทัชเปิดมาไม่ดีเคลียร์ออกมา โอ้ยเจ้ารถบอลลงไม่ดีโชตะโชตะบอลมาที่รถแม่ ขอบอกว่าแบบนี้ต้องดวลกันแทบทั้งเกมนะ โอ้โหได้ฟาวล์หาระวังกันด้วยระวังกันด้วยนะ ในเกมนะ บอลตามเกมบอลมีผู้ตัดสินนะใจเย็นๆกันนิดนึงนะ แม่บอลอาชีพกันทุกคนนะ อย่างไรใช้ความเก่าอันนี้เป็นนะ เออ เออ ใช้ความเก่ากันให้เป็นนะบอล เล่นเป็นกันทั้งคู่อะ เออ เออ ถ้าเนกาทีฟเข้ารอบไปนะแมตช์หน้านะรอบแปดทีมนะครับเจ้าพันนี่จะไม่ลงนะเพราะว่าสะสมสองเหลืองแล้ว อ่า อยู่สองกรณีนะ ถ้าเกิดใบเหลืองสองใบนะครับ ใบเหลืองสองใบต่อกันนี่สองแมตช์นี่เราจะแบนแค่แมตช์เดียวนะแต่ถ้าเกิดแดงโดยตรงนี่ เราจะแบนถึงสองแมตช์กันเลยทีเดียวนะยังไงก็ระวังกันด้วยนะ แต่เป็นเจ้าพันธุ์ของแมตช์หน้าถ้าเกิดเนกาทีฟเข้ารอบไปนะจะไม่ได้ลงนะรอบแปดทีม เปิดมาหมงไว้ไม่ดี ครับแพ้ท่าจีนมาจังหวะนี้ ยังไง ปล่อยไปถึงเจ้าอ้วนนะ ตรงฮะ แม่ไม่ดีจังหวะนี้แพ้ท่าจีน โชตะ รถ มาด้านซ้าย บอลที่โชตะ โชตะเปลี่ยนแล้วมาได้สวยวันนี้โล่งเลยหมายเลขสองมีเจ้าหมายเลขเจ็ดเติมมาแล้วเปิดโอนแล้วก็เฉาะและตามยังรับไว้ได้ โอนฟางเร็วมาโอ้โหจังหวะนี้ไปหนีบอลนะ เออ ถึงมาทอม มาที่หมายเลขสองโอ้โหแม่รอได้สวยนะ จูเตะแจ๋วตัวนี้โอ้โหโดนจากด้านหลังนะจังลูกได้เปรียบนะต้องเปลี่ยนมาทางด้านขวาที่หมายเลขสิบสี่มาหมายเลขสี่วันนี้เข้าขวาแล้วลองยิงใกล้ บอลไม่ตรงกรอบนะจังหวะนี้ ประตูตัวของด้านแพ้ท่าจีน แพ้ท่าจีนไปมาถอมโมไว้อาร์ต เนกาทีฟ ยังไงอยู่ยังขึ้นไม่ได้นะคืนมาที่ทอม ทอมให้ไปที่เชี่ยวเชี่ยวจะทำชิ่งแล้วไม่ได้วันนี้ได้ฝาโดนให้จากด้านหลังก่อนนะจังหวะนี้ เปิดบอลยาวมา ระวังกันด้วยด้านหลัง เปิดเข้าฟากมา เอาหลังมาเป็นลูกทุ่งของด้านเนกาทีฟเลยครับ พาส ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อนะ ไม่มีใครรู้เลยหมายเลขสองโอ้โหแต่บอลยาวแต่บอล บอลที่โชตะ มาที่หมายเลขห้าเจ้ารถรถโอ้โหจะจ่ายรู้ช่องเขาทำด้วยความคิดดีนะ แต่ว่ามันลึกเกินไปในวันนี้ ต้องแต่ตัวหน้าเนกาทีฟ บอลที่เชี่ยวเชี่ยวเปลี่ยนแกนมาไม่ตรงพักอกไว้ระวังกันด้วย อ่า ทอม จังหวะนี้เสียเหลี่ยมแล้วเจ้าทอมมา โดนกันให้หลังได้ฝ่า แม่ถือว่าเป็นบอลที่ รู้ทันกันนะอยู่ที่ใครจะชิงจังหวะได้ก่อนนะ ถือว่าทันกันทั้งคู่อยู่ที่จังหวะชิงเหลี่ยมนะ ยังไงก็ดูกันดีๆนะ แต่ขออย่างเดียวอย่านอกเกมนะ ขอทุกคนก็ เป็นบอลอาชีพกันแทบทุกคนนะเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อสโมสรนะ เปิดมาจังหวะนี้สิบสี่ เข้าขวาล็อกอยู่จังหวะนี้ไงแตะคืนมาเจ้าเจเจเข้าซ้ายเจล็อกเข้าขวาแล้วเจลองยิงแล้วชาแลบเอ้ายังไงไม่ได้โอ้โห แม่ เกือบไปแล้วว่าชนเสาแล้วก็มาชนคานนะ โอ้โหช่วยชีวิตไว้ได้นะแม่ เหลือหน้าแบนจีนะทักทายน่ากลัวนะด้านเนกาทีฟบอลเลยมาเป็นด้านเนกาทีฟว่าคงบอลอยู่ทอม ทอมเปลี่ยนไปไม่ดีแล้วเปิดเกมวันนี้ก็ไม่ดีแต่บอลลอยโด่งรถ รถ ระวังมือไม่ใช่มือ รถ รถรถเปิดไปอ้าวโชตายิงโอ้โห แม่ สวนกลับน่ากลัวเหมือนกันนะทางด้านแพทจีนโอ้โหอันนี้โชตะ วอลเล่จังหวะนี้ ไม่ได้ข้ามคานไป เฉียว ได้ฟาวล์ทางด้านแพ้ท่าจีน เร็วมา บอลที่รถรถ เสียบอล บอลที่เจเราหลังระวังกันด้วยด้านหลังได้ฟาวล์ เชี่ยวเชี่ยวมาดีให้เพื่อนสวยวันนี้ยี่สิบเอ็ดเข้าสายเปิดมาโอ้โหไม่โดนแล้วเลยถึงเจ้าเจบอลลึกกันไปเจคืนกลับมาสิบสี่ลองยิงโอ้โหไปสกัดแล้วยี่สิบสองแม่เราบอลยังไม่ออกจังหวะนี้แต่ถ้าจีนใช้ตัวบังระวังกันด้วยด้านหลังระวังกันด้วย แยกมา บอลมาที่โอน โอนฟางยาวมาโต้ง โต้งเอาบอลลงได้ดีแม่แต่ตัวนี้ทำได้ดีฮะ ตัวสำรองนี่ยังมีเจ้าใหม่ตัวตัวทีเด็ดของด้านเนกาทีฟนะ ทีเบตโต้งโต้งบอลลงสวยโต้งเปิดเข้ามาสองทีโอ้โหแม่ยังดักไว้ได้ดีนะจังหวะนี้ทางด้านหมายเลขสองด้วยแพ้ท่าจีน แพ้ท่าจีนเปิดยังไงวันนี้ไม่ออกบอลบนเส้น ล็อกเข้าขวาแต่ให้เพื่อนไปริมเส้นแล้วเปิดขาเข้ามาอากาศมาไม่ได้บอลที่รถ รถจ่ายบอลติด บอลโอ้โหแม่เจ้าเชี่ยวเจ้าไปยิงแต่บอลมันปิ้นไปไกลฮะ ออกข้างไปลูกทุ่งมาหน้าเนกาทีฟ ลูกทุ่งมาหน้าเนกาทีฟ ทุ่มมา เอาเนกาทีฟโอ้โหแต่บอลยาวและยังได้อยู่มาที่โต้งโต้ง ยังพลิกไปไม่ได้คืนกลับมาที่เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวหมุนอยู่เชี่ยวโดยโชตาโอ้โหเจ้าเชี่ยวเก่าอ่ะเออทำไม่ดีจังหวะนี้เจ้าเชี่ยวสุดยอดเลยนะ เนกาทีฟเปลี่ยนไปว่ะทำไม่สวยวันนี้เจ เจ ให้เพื่อนบอลที่โต้ง ทีงานโอ้โหไม่ดี อ้าวแย่งกันแล้วเจลงยิงใกล้ ออกไป เปิดมา มองเยอะ โชตาจับบอลไม่ดี โอ้โหยกกระแทกไปด้านหลังได้เปล่า เวลาบาดเจ็บสองนาทีในครึ่งเวลาแรก ฟรีคิกเที่ยวเปิดติด เที่ยวครั้งหนึ่งไปที่พัด พัดจ่ายมาจังหวะนี้ยังไงผู้ตัดสินให้แพ้ทัจินได้เปล่า รถลองยิงไกลออกไป ตั้งแต่ตัวของด้านเนกาทีฟ เดี๋ยวเพลงสาเจ้าแหมเราไม่ได้